อาเจนติน่านี่ มองแม่ตั้งแต่ประตูเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ เอฟ ซี ลุกแล้ว โอ๊ยทำไมแม่แม่อ้อมกดกล้องหลายรอบแล้วนะคะ แต่ว่ามันกดไม่ออก มันก็เด้งแบบเนี้ย โวยวายกัน แล้วดูสิคะเนี่ย อาหารเนี่ยเหลือเต็มเลยเนี่ยโวยวายกันใหญ่เลย <laughs> โตแล้วเนี่ยแป๊บเดียวโตแล้ว เดี๋ยวนะคะ ข้าวเนี่ยเต็มเลยน่ะนะแล้วดูให้หนูมันกินข้าวด้วย อืม แบ่งหนูจับหนูมันลงไปอยู่ในชามข้าว ไม่ใช่ไม่เหลือนะ อาหารเม็ดอะเต็มเลยอะแต่โวยวายจะกินอาหารเปียก ทุกวันค่ะ แล้วใครเนี่ยอึไม่มิดกบไม่มิดอีกแล้ว แม่บอกแล้วอึแล้วทำไมถึงกบไม่มิดฮะ อืม พี่มาแล้ว เดี๋ยวแม่หลบพี่ก่อนค่ะ พี่มาแล้วค่ะ ไปแล้วพี่ <laughs> ห้องนอน ห้องนอนเขา เมื่อคืนก็ ก็นอนกันอยู่ค่ะ แม่อ้อมใส่ให้ดึกๆ เพราะว่าหัวค่ำเนี่ย ใส่ให้แล้วจะเซนซนกันเล่นกันเนี่ย ก็คือตะกร้าตัวเนี้ยก็จะเอาไว้ตลอด ก็คือต้องทำความสะอาดทุกวัน นะคะ แล้วก็อันเนี้ยเดี๋ยวจะต้องเอาไปตากแดดแล้ว ไม่ให้เล่นกลางวันเนี่ยแม่อ้อมจะเก็บ เพราะว่ากลางวันอากาศมันไม่ได้เย็น นะคะ เอาไปตากแดดก็พื้นที่ก็จะกว้างขึ้น แล้วก็ของเล่นเนี่ยนะคะ ให้ก็โอ้ย อย่าให้บอกเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ลากลงไปเนี่ยค่ะ ลากลงไปเลย ความซน นี่นะแม่อ้อมเอาไปตากแดดแล้ว กำลังกินกันอยู่ชุลมุนชุลเกค่ะ วันนี้แม่ใจดีให้สองซอง อืม แม่ใจดีให้สองซอง ก็กินหมดอะธรรมดาให้ซองเดียว วันนี้ใจดีให้สองซอง อืม แม่จะทำไม ฮะ เดินตรงเตียมตรงเตียม <laughs> อย่าฝันว่าจะได้ออกมา อย่าฝัน อย่าฝันว่าจะได้ออกมา พอออกมาแล้วโดดสูงไม่ได้ลูกอันตรายมาก เข้าใจไหม แล้วแม่กินแค่เนี้ยเหรอลูก วันนี้ไอ้ลุงมันกินเยอะแฮะ ปกติลุงจะไม่ค่อยกิน วันนี้ลุงกินเยอะ อืม เนี่ยแม่ลองลุกก่อนลุกไม่ไหว <laughs> จะลุกทีก็ลุกลำบาก สุดหล่อค่ะ สุดหล่อ นั่งแลบลิ้นแผลบๆ อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว <laughs> พี่ฝนไปอึมายัง ไปอึมายัง เอ้ยแม่ก็ต้องเอาไอ้ที่เหลือเนี่ย เกยเข้าไปค่ะ ถึงจะหมดค่ะถ้าวางให้ไม่หมดหรอก พี่เขาเนี่ย ประจำค่ะข้าวเสร็จก็ต้องถอดเสื้อถอดเรียบร้อยละ สองตัวเหลือไอ้ลุงตัวเดียวฟึบอ่าเสร็จแล้วลูก เนี่ยลุง เอาปลาขึ้นมาด้วยดูสิเนี่ย ขึ้นมาแล้วก็เอาปลาขึ้นมาด้วยนะหมดหรือยังเนี่ย เหลืออีกหน่อยนึงเนี่ยฮะทำไมไม่กินให้หมดเราได้ยินเสียงแล้วขึ้นมาเลยทำไมไม่กินให้หมด ทำไมไม่ลงไปกินให้หมดหึแม่ได้ยินเสียงแม่ถอดเสื้อน้อง กินข้าวเสร็จแล้วต้องถอดเสื้อไม่ถอดไม่ได้ไม่ถอดไม่ได้รำคาญ รำคาญเนี่ยแต่งตัว แต่งตัวอืมอืมนะทำไมลูกนะสุดหล่อของแม่ อาเมฆสุดหล่อของแม่อาเมฆสุดหล่อของแม่เหรอลูกเหรอ อาเมฆสุดหล่อเหรอลูกเหรอ เมฆสุดหล่อครับ ใครหล่อครับใครหล่อ ดูสิน่ะใครหล่อเมฆดูสิลูกใครหล่อโอ้โหเมฆหล่อเนาะ ช่วยกันใหญ่เลยช่วยกันแต่งตัวอืม หอมแม่หอมแม่ทำไมมาหอมทำไมไม่ต้องมาหอมเลยปากเนี่ยเหม็นนะมาหอมเขาเนี่ย นะมาหอมเขาเนี่ยมันเหม็นนะมาหอมเขาอ่ะแม่มันเหม็นนะมาหอมเขาทำไม มันเหม็นนะปากมันเหม็นปลามานะมาหอมเขาเนี่ยมันใช่เรื่องไหมฮะแม่ หืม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  อืม แม่ไปทำงานต่อแล้วค่ะ